ทุกครั้งที่ผมมองกระจก ผมมักจะเห็นภาพสะท้อนอะไรบางอย่าง ผมเห็นชายหนุ่มใส่เสื้อขาว ที่ยุ่งอยู่กับการดูแลลูกค้า จนดูเหมือนจะลืมดูแลพวกเรา ผมเห็นแต่ละย่างก้าวของร้าน ที่เต็มไปด้วยความมั่นคง และความมั่นใจ ผมไม่เข้าใจว่าชายหนุ่มคนนี้เขาคิดอะไร ทำไมถึงต้องดีกับลูกค้าขนาดนั้น จนมาวันหนึ่ง ผมได้มารับหน้าที่ตรงนี้แทน ผมจึงเริ่มเข้าใจว่าการก้าวเดินแต่ละก้าวของทองเกษตร ไม่ใช่แค่การก้าวเดินบนเส้นทางธุรกิจสายนี้เท่านั้น แต่เป็นการก้าวตามหาสิ่งที่ดีให้กับลูกค้าเสมอ และเมื่อผมเริ่มก้าวเดิน เดิน เดิน แล้วก็เดิน ผมได้เห็นเทคโนโลยี ที่จะทำให้ลูกค้ารู้จัก และใกล้ชิดกับราคาทองคำแท่ง อย่างไม่เคยมีใครทำมาก่อน ผมเห็นความต้องการของลูกค้า ที่ไม่อยากพลาดการลงทุนในช่วงกลางคืน ขณะที่ฝั่งเอเชียหลับ แต่ฝั่งอเมริกาตื่น และราคาทองคำกำลังเคลื่อนไหวอย่างรุนแรง ผมเห็นความภาคภูมิใจของชาวราชบุรี ที่มีทองคำแท่งเป็นของตัวเอง และทำให้คนทั่วประเทศ ต่างฮือฮาเมื่อเห็นโฆษณาของเราบนจอทีวี ผมเห็นการซื้อขายทองที่ง่าย และปลอดภัยขึ้น ผมเห็นความสุขของลูกค้า ที่ได้ความรู้ ความเข้าใจ จากการลงทุนมากขึ้น ผมเห็นรอยยิ้มจากการเป็นผู้ให้และผู้รับ และที่สำคัญ ผมเห็นรอยยิ้มของผู้หญิงคนนี้ ที่ทำให้ผมสามารถดูแลลูกค้าของเขาทุกคน ได้เป็นอย่างดี การก้าวเดินของทองเกษตร ไม่ได้หยุดเพียงเท่านี้ อะไรที่ดีสำหรับลูกค้า ที่ชายผู้นี้ตั้งปณิธานเอาไว้จะต้องถูกส่งต่อไปยังรุ่นต่อๆไป ดังคำพูดที่ว่า มรดกคือลูกค้า คือทองคำอันมีคุณค่า